สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ANR เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับกับการลงคลิปในช่องนี้นะครับผมเอ่อในตอนนี้ผมก็สามารถ กู้ช่องนี้กลับมาลงคลิปได้แล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีใจมากนะครับผมอ่าและในวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกท่านนะครับทำท่าฟันเซ็นอิตสึก็ ไปดูกันเลย อ่ะท่านี้นะครับผมมีเอ่อชื่อว่าสายฟ้าฟาดต่อเนื่องนะครับผมเป็นเอ่อกระบวนท่าที่เอ่อเซ็นอิตสึเขา ใช้บ่อยๆนะครับผมแต่ว่า ไอตัวละครในนี้มันไม่ใช่เซ็นอิตสึนะครับมันแค่คล้ายนะครับผมมันเป็นตัวละครของผมเองนะครับผมชื่ออ่าไลนิ่งนะครับผมเป็นตัวละครสายฟ้าเหมือนกันนะครับผมเพราะว่า เอ่อได้แรงบันดาลใจมาจากเซ็นอิตสึนะ วันนี้ผมก็เลยมาสอนใช้ท่า เอ่อเขาเรียกอะไรนะ <laughs> พูดไปเมื่อกี้ลืมละเอาเอาท่าสายฟ้าฟาดต่อเนื่องนะครับผมผมจะทำประมาณห้าครั้งนะครับผมสายฟ้าฟาดต่อเนื่องห้าครั้งนะ ก็สามารถทำตามได้เลยนะครับผมส่วนตัวละครนะครับผมผมจะ ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมก็สามารถไปโหลดมาทำตามกันได้นะครับผมก็จะมีสายฟ้าที่อยู่ในแมปเอ้ยที่อยู่ในคลิปเลยนะครับผมก็จะ แจกให้ทุกท่านเลยนะครับฟรีๆเลยนะ ก็สามารถโหลดมาใช้กันได้นะครับผมและถ้า สามารถทำเหมือนผมได้ก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมผมจะกดเข้าไปดูในช่องนะเดี๋ยวก็ จะเข้าไปดูจะเข้าไปคอมเมนต์นะครับผมว่า ทุกท่านเก่งแค่ไหนหรือทำผิดตรงไหนนะครับผมหรือเก่งกว่าผมไปแล้วก็ได้นะทุกวันนี้เออผมก็ไม่ได้ลงคลิปนานนะ คือช่องผมมันโดนเออ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมสมัยก่อนผมใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์เยอะเกินไปนะครับผมมันเลยแบนไม่ให้ผมลงคลิปนะครับผม ผมสามารถ แค่ สร้างโพสต์ได้แค่นั้นนะครับผมแต่ไม่สามารถลงคลิปได้นะครับผมตอนนี้ผมก็สามารถกู้ช่องกลับมาได้แล้วนะครับผมโดยการลบคลิปที่ติดลิขสิทธิ์ออกไปให้หมดเลยนะครับผม เออมันก็สามารถ เอ่อลงคลิปได้ตามเดิมแล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีใจมากนะครับผม เอ่อแล้วก็ทุกคนก็อาจจะเห็นผมลงคลิปในช่องนี้บ่อยขึ้นหรือว่า อาจจะไม่ใช่คลิปที่เป็นแบบ Stickman ล้วนๆนะครับอาจจะมีเกมแทรกเข้ามาบ้างนะเพราะว่าช่องที่ผมไปทำมาเนี่ยมันก็เป็นเกมเนาะผมก็ ติดติดสร้างเกมมาด้วยเออช่วงนี้ผมก็ทำแอนิเมชั่นไม่ค่อยเก่งด้วยดิ ก็อยากจะลงเกมด้วยนะครับผมอ่ะ หลังจากนี้ผมก็จะเอ่อปล่อยคลิปยาวไปเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อตอนผมทำคลิปผมไม่ได้ เอ่อผมไม่ได้พากนะครับผมผมผมไม่ได้พูดในคลิปนะ ผมเอามาพากทีหลังตอนตัดต่อนะครับผมก็อาจจะให้เพลงมันไหลไปนะครับผมแล้วก็จะพูดช่วงท้ายนิดหน่อยนะครับผมก็สไตล์ผมนะเออ ถ้าเออมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาสอนแบบสอนแบบเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะพูดในคลิปด้วยนะ จะได้เอ่อทุกคนจะได้เข้าใจนะครับผม เอ่อหากใครที่ เอ่อมีอะไรสงสัยหรือว่ามีอะไรที่ทำไม่เป็นก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับ หรือว่าอยากได้อะไรนะ ถ้าเกิดว่ามัน มันมีนะ ผมก็จะแจกนะครับผมอ่ะ อ่ะเผื่อทุกท่านงงนะครับผมผมก็กลัวกลัวน้องๆงงนะอ่ะผมจะมาอธิบายให้ดูให้ฟัง <laughs> ว่ามันทำงานยังไงนะครับท่านี้นะ ท่านี้เราต้องใช้เอฟเฟกต์สอง สามตัวนะครับสามตัวก็คือเอฟเฟกต์ที่เป็นพุ่งยาวๆสองอัน แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เป็นระเบิดอ่ะหนึ่งอันนะครับผมเราต้องใช้เอฟเฟกต์ยาวๆอ่ะ ใช้แบบว่า ค่อยๆขยายเลื่อนไปข้างหน้าแล้วค่อยๆขยาย โดยที่ จะให้ไอ้ที่เป็นระเบิดอ่ะดักอยู่ข้างหน้านะครับผมพออันที่เป็นยาวยาวๆอ่ะไปถึงเราก็ขยายอันที่เป็นระเบิดออกมา จากนั้นก็ ให้อันยาวอีกอันอ่ะพุ่งออกไปในทิศทางอื่นนะครับผมจากนั้นก็ให้มุมกล้อง ตามตามแสงไปนะครับ ตามไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับผมจน จนคิดว่าพอนะครับผมจนตัวเองคิดว่าพอนะเราสามารถทำยี่สิบครั้งก็ได้นะครับผมแล้วแต่เลยนะครับผมแต่ว่าผมทำไม่กี่ครั้งนะครับ เดี๋ยวมันจะ เอ่อมันจะนานเกินไปนะครับผมมันไม่ได้ทำยากนะครับ ถ้าทุกคนเข้าใจนะลองลองดูดูไปด้วยแล้วทำไปด้วยนะครับผม มันง่ายมากนะครับผมก็ให้ทุกคนลองฝึกดูนะครับผม มันเป็นท่าที่เท่มากนะครับผมผมว่าเท่มากเอ่อท่านี้นะครับผมตอนแรกผมผมไม่รู้หรอกว่ามันจะทำยังไง แต่ว่าผมเล่น อาร์ วี แล้วผมไปเจอตัวละครตัวหนึ่งมันคือไอ้มูลาดนั่นเองนะครับผม เออไอ้มูลาดเออ skin เซนิเสือตอนมันเปิดตัวมันมันจะใช้ท่านี้นะครับผม ผมเลยคิดว่าเอ้า เฮ้ยแอปเราก็ทำได้นี่ ผมก็เลยลองวาดโมเดลออกมา แล้วก็ลองทำดูแล้วรอบนึงนะครับผม แล้วมันก็ทำได้จริงๆ <laughs> ก็เลยเอองั้นกูมาสอนทุกคนเลยละกันนะเออก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะตอนแรกก็ว่าจะให้คลิปมันไหลไปนะ แต่ว่าก็ ก็แบบว่า กลัวกลัวทุกคนไม่เข้าใจนะครับผมก็ผมก็คิดว่าไม่น่าจะเข้าใจหรอกแต่ก็แต่ก็ขอมาพูดนิดนึงละกันโอเคอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ่ะก็มาถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วนะครับผมก็จะเห็นว่ามันไม่ค่อยได้ทำยากเท่าไหร่นะครับมันใช้แค่เอฟเฟกต์ที่ผมจะแจกไปนะครับผมมันใช้แค่นั้นจริงๆคือมันไม่ได้ยากมันอยู่ที่แบบว่ามุมกล้องที่เราทำนะครับกรอบสี่เหลี่ยมสีฟ้าเนี่ยมันยากแค่ตรงนี้นะครับคือมันต้องตามแสงให้ทันนะครับผม อ่ะก็ไปลองทำกันดูนะมันมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมลองดูดีๆนะครับผมหรือถ้าคลิปมันไวไปก็ปรับความเร็วมันลงก็ได้นะครับผมเพราะว่าเออคลิปคลิปนี้ผมทำตั้งสิบเจ็ดนาทีนะครับผมมันนานนะครับเอ่อก็ ก็เลยเร่ง speed ให้ทุกคนดูแล้วมันไม่เบื่อนะก็เลยต้องเร่ง speed มันนะถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถไปลด speed มันแล้วก็ดูแบบละเอียดละเอียดได้เลยนะครับผมอ่ะ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง ANR เจ็ดสองหนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เธอไม่หัวซาฉันก็ต้องขอจากลาแบบมิสซิลี ขอบคุณครับ
雷の呼吸、一の型。霹靂一閃。